ครับท่านโอลิเวอร์ดีทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนนะครับ stream นี้เป็น stream ที่เราจะมา speed run ID ตัวของ Anime Vanguards นะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เริ่มจากเวล1นะครับจะเป็นเวล7นะครับทุกคนโอเคเราสวัสดีทุกคนก่อนนะครับสวัสดีครับเราจะเข้าไปที่ อันนี้ของผมช่องของผมนะครับแล้วก็เข้าไปที่ tier list กันก่อนในวันนี้นะครับทุกคนเราจะจัดตัวละครนะครับที่เรารู้สึกว่า <coughs> ไม่จำเป็นออกนะครับทุกคนโอเคนะ เราจะ speed run กันนะครับโอเค ตัวละครที่ไม่จำเป็นเราจะใส่ไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างโกขึ้นมานะครับทุกคน เพื่อที่จะเอาไว้เล่นนะครับ โอเค นี่ไม่มีไอเซนคิดว่า PVE ไม่ต้อง
ダーリン、おはよう。
เอสคานอร์กับคางยะตัวไหนน่าเอากว่ากันครับ
น่าเอากว่ากับผมว่าน่าจะคากุยะมากกว่าครับ โกโจนี่ต้องเอา ตัวนี้ต้องมี อันนี้ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้เอาโอเค เราโยนตัวละครไปข้างบนก่อนนะครับ อิจิโกะต้องทำ quest อันนี้ไม่เอาไม่เอา เรา speed run นะทุกคน ตอนนี้เป็นอันนี้ไม่ต้องเอาโอเคต้นเกมเดี๋ยวเรามีตัวนี้ไม่เอาช่างมัน โอเคตัวนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่น่าจะต้องใช้ เซเบอร์ต้องใช้นะครับ โอเคไม่เอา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 อันนี้ต้องใช้ อันนี้ต้องใช้ อันนี้ไม่เอาไม่เอาโกคูต้องใช้ ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้โกหลักของเรานะครับคือทรงนะครับไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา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 อันนี้ต้องสุ่มตัวแรกๆอ้าวมันไปไหนแล้ววะ ซงจินอูซงจินอู เดี๋ยวค่อยหาเอานี้ซงจินอูซงจินอูต้องสุ่มตัวแรกๆ อันนี้จอบันบูไม่ได้จะใช้เอาออกไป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 อันนี้ต้องหาครับก่อนอัปเดตออก อันนี้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาอันนี้เอาเล่นแย่งลิฟต์ได้อยู่อันนี้ไม่ต้องเอา อันนี้ต้นเกมได้เผื่อไว้ก่อนแล้วกันเผื่อต้องใช้อันนี้ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ยังไม่ออกโอเคเอาไว้ ฟอร์สด่านนะครับไม่เอาอันนี้โกหลักเหมือนกันคือไม่ยากมากนะครับเป็น end game อันนี้ต้องมีนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่อันนี้ไม่เอาคาวุยะนี่ก็โกเหมือนกันถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรตัวละครที่อยู่ใน แบนเนอร์เราเอาให้หมดเลยครับ โอเคพวกนี้นะ เราจะเอาให้หมดเลยเพราะว่ามันจะได้ใช้นะครับในรอบหน้าไททันเราไม่เอาหมดเลยนะครับยกเว้นอันนี้ โอเค ใน part เก็บไว้นะครับแต่ว่าไม่น่าได้ใช้เก็บไว้แล้วกัน เราทำให้ได้เวล50ยูมีไม่ได้ใช้เอ้ยแต่ว่า อาจจะต้องใช้แต่ว่าผมว่าบอลรัดไม่น่าถึงไอดีนี้จะ end game ก่อน โอเคตัวละครตัวอื่นเอาหมด เอาหมด โอเคทุกอย่างอันนี้น่าจะต้องเอาแล้วต้องเก็บแล้ว โอเค เอาอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ เป้าหมายของเราคือเราจะหาตัว Vanguard เป้าหมายรองคือเราจะเก็บตัวรับ นะครับแล้วก็ เราจะทำตัวนี้ก่อน หาตัวนี้ให้ได้เผื่อเป็น Vanguard ในอนาคตอันนี้เท่าที่เป็นข่าวมานะ ตัวละครนี้เราสุ่มตัวแรกๆก่อน อันนี้เริ่มต้นแล้วกัน อันนี้เก็บ อันนี้จะเป็นเก็บอันนี้ส่วนมากจะเป็นเก็บเริ่มต้นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออันนี้ก่อน อันนี้เก็บอันนี้เป้าหมายรอง อันนี้เริ่มต้นอันนี้เป้าหมายรองแล้วกัน เป้าหมายรองเป้าหมายรองเป้าหมาย รองอันนี้เป้าหมายหลักในแพทนี้นะครับ แล้วก็ตัว support ตอนนี้น่าจะเป็นเริ่มต้นพวกละครนี้เป็นเริ่มต้นหมดเลยอันนี้ก็เป้าหมายเหมือนกันแต่ว่าน่าจะลองหน่อยคือเอาอันนี้ให้ได้ก่อนเพราะมันเป้าหมายไม่ใหญ่เกิน ตั้งเป้าหมายใช่เราต้องมีเป้าหมายโอเคไอตัวละครพวกนี้เราไม่จำเป็นหมดเลยเราไม่ต้องเอาช่างมัน เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ขึ้นมาก่อน เราเอานี้ออกก่อนโอเค คือเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะต้องมีตัวละครหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวแรกเดี๋ยวเราจะสุ่มกันแล้วก็เราจะเก็บตัวละครอีเวนต์ทั้งหมดเลยอีเวนต์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสปริงหรือซัมเมอร์แต่ว่าตัวของอีเวนต์เนี้ยอีเวนต์หลักเนี่ยเราจะเอาก่อนเราจะต้องเก็บก่อนแล้วก็ part แล้วก็ต้องเก็บเหมือนกันส่วน อีกอันหนึ่ง อีเวนต์อันนี้พวกตัวอีเวนต์เดี๋ยวเราจะเก็บเหมือนกัน โอเคนะ โอเค รูดี้อันนี้ไอ้สี่ตัวแรกนี้เราควรจะเก็บกันก่อนแล้วก็ตัว part แล้วก็ตัวละครเริ่มต้นอีก4ตัวตรงนี้อันนี้เอาไว้หน่อยเผื่อได้ใช้ โอเค ส่วนอีเวนต์ก็คืออันนี้หลักเลยแล้วก็จะเป็นรองซิดนี่จะต้องเก็บก่อนเพราะเดี๋ยวจะเอาออกแล้ว อันนี้เอาไว้ที่หลังเลยไอ้สองอันนี้เอาไว้ที่หลังอันนี้ต้องเก็บอันนี้ก็ที่หลังเหมือนกัน แต่โดยรวมๆผมคิดว่าคงไม่เอาเซเบอร์มืดหรอกทิ้งไปเลยเพราะไม่ได้ใช้แน่ ต่อมาคือเป้าหมายรองเราจะต้อง grinding ตัวของ portal ที่เป็น Spring Portal ให้ได้เพื่อให้ได้ตัวรับตัวนี้เพราะตัวนี้คือมันเล่นง่ายมากและมันดีมากๆแล้วก็ต่อมาคือ น่าจะต้องหาเอลเฟดก่อน เอลเฟดเพื่อเอาไปเล่นเป้าหมายรองของตัวละครนี้ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ส่วนโกคูเนี่ย ถ้าได้เป็นโมก็เป็น support เอ้ยถ้าได้เป็นโมคือเป็น damage แต่ถ้าไม่ได้โมเป็น support เป้าหมายหลักคือใน ID นี้คือเดี๋ยวเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ไต่หอชั้น 50ให้ได้โดยใช้ตัวละครที่อยู่ในนี้ ทั้งหมดแล้วก็รองลงมาคือซงจินอูเป็นโมนาดก็คือเดี๋ยวเราต้องสุ่มไปตัวนี้ ต้องสุ่มตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ทำโกโจให้ได้แล้วก็ตัวละครเสริมไอ้พวกนี้ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนี่คือเป้าหมายของเราแล้วกันส่วนตัวนี้ช่างมันเลยคือถ้าได้มาก็คงเล่นได้แต่ว่าเราคงไม่ได้เล่นนี่ผมบอกเป้าหมายแล้วนะเป้าหมายผมประมาณนี้นะ สายฟรีไหมครับสายฟรีครับไม่ได้เติมครับ <coughs> AFK บ้างให้พี่ทำคลิปไหมอันนี้ครับผมอัดคลิปไว้อยู่ทำไมถึงทำโกโจครับโกโจมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็นตัวละคร Vanguard ฟรีครับต่อมาคือตอนเราเข้าเกมเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่โค้ด AV กันก่อนเดี๋ยวเรามาดู Anime Vanguard มีโค้ดอะไรบ้าง ไปปั้นรหัสใหม่ตามคุณซีเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นโอเคเขาก็จำกัดไว้แล้วเวล10โอเคเอ้ยมีไม่จำกัดด้วยแต่ว่าน่าจะเอ็กปายหมดแล้วแหละ ตั้งค่าเกมครับ เริ่มที่ Show Max Placement ก่อนต้องมี Auto Skip Wave Preview ออก เพราะว่าเราจะเร่ง Speed Run เอา Damage ออก ตัว Multiply Pop Up อันนี้เอาไว้ Enemy Tag ไม่ต้อง อันนี้ปึ๊บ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 เดี๋ยว fill ปิด Display ปิด Low เป็น Night เสียงปกติ Default Auto Sell ไม่เอา อันนี้ Disable ปุ๊บ Fill Show Credit Skip Animation โอเค สเกลเรียบร้อย อันนี้ผมมีอะไรบ้าง ยังเลยนะศูนย์นะทุกคน ตัวละครมีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มตู้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะจับกินให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะ เพราะตัวนี้มันนี่มาก มันสำคัญกับผมมากๆ <laughs> ไม่ได้ ผมเริ่มต้นโดยผม FK เพชรนะครับ สาบานได้เลยว่า ID นี้ไม่ได้เติมนะครับทุกคน ไม่ได้เติมเลยสัก Robux เดียวนะครับ ไม่ได้เติมเลย เพราะว่า ID นี้จริงๆเป็น ID ของ AA แต่ว่า AA ไม่ได้ทำแล้ว แล้วก็เป็นของ Jump Force เอ้ย Jump Star ด้วย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลย คือ โอ้เป็นเบจิต้าด้วย เฮ้ย แต่อันนี้ค่อนข้างโอเค อ้อผมเอาทรงนี่หว่า โอเค ชั่วโมงนี้อีก5ทีรีปะอีก5ทีรีผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคอยู่ ส่วนตู้ล่างเนี่ยได้เล่นเหมือนกัน เพราะว่าไอตัวเนี้ยเป็นตัวทีมไฟใช่ไหมตู้บนนี่ไม่ต้องสนใจเลย selection เนี่ย ตอนนี้ผมขอ skip ซงจินอูก่อน เพราะว่าตัวซงจินอูเนี่ยกว่าจะได้ทำเนี่ยอีกนานเลยครับ อีกนานมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเป็นตัวละครที่ดีมากๆหนึ่งตัวก่อน ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัวนี้ก่อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปถึงช่วง Story Attack on Titan เนี่ย ผมจะเลือกเป็น Ackerman เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีโม แต่เก่งมากๆ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอะไรก่อนดี จริงๆตัวในนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้ก่อนยัง FK ได้อยู่ไหมครับ เวลา FK แล้วมันเด้งเข้าหน้าโรบอกไม่ทราบครับ น่าจะได้อยู่ ตัวละครอีเวนต์เนี่ยแม่งเจ๋งมากเว้ยผมว่า โอเคผมมีค่อนข้างเยอะนะ แล้วมันก็เก็บการันตีด้วย ผมคิดว่าถ้าสมมติผมไปทิ้งไอดีนี้ก่อน น่าจะสบายอยู่เอ็กคานอรู้สึกเหมือนว่าต้องมีนี่ปะโอเคผมได้ฮิเซไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวอีเวนต์เอาผมซื้อไว้ก่อนเลยดีกว่า สามารถ trade กว่าเก่าไม่ได้ครับ trade ไม่ได้น้องผมตอบไปแล้ว trade ไม่ได้อิเซก่อนโอเคซื้อไว้หนึ่งเล่ม reroll ค่อยว่ากันครับโอเคจริงๆเรามีวิธีการได้เพชรอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ collection ตรงนี้ได้มา 900 โอเค Milestone รู้สึกว่าจะได้โกปะโอเคผมรับเพชรก่อนนะครับอันนี้ต้องรับเพชรนะ คือเวลาเรา collect ตัวละครแล้วเนี่ยนะครับต้องมาตรงนี้นะ เราจะได้เพชรฟรี ซึ่งเพชรเนี่ยสำคัญกับต้นเกมมากๆ เพราะว่ายิ่งเรามี mythic ที่โกงๆใน patch ล่าสุดเนี่ย ตัวละคร story ช่วงแรกๆเนี่ยมันอ่อนมาก ยังไงก็ skip สบายๆ โอเค ก่อนที่ตู้จะรี ผมขอตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้ทีมไฟ เวลหนึ่งมีโอกาสได้เอคานอร์ไหมไม่รู้ครับผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะ เอาให้ได้ตัวรับกันก่อนให้ไม่ต้องตัวรับอะเอาให้ได้อันนี้ก่อนเฮ้ยผมได้ยังอะเฮ้ยผมได้แล้วปะ โอเคผมได้แล้วเดี๋ยวรออีก5 นาทีครับทุกคนต่อมาคือเดี๋ยว ตัวต้นเกม คือผมมองไปไกลๆเลยด่าน story ดราก้อนบอลเนี่ย ผมว่าผมจะต้องเอา แต่มันอาจจะแพงไปตัวเงินมีไหมตัวเงินผมมีแล้วโอเคตัวเงินมี สปีดวากอนมีโอเคเดี๋ยวใส่ skin ก่อนโอเคสปีดวากอนนะครับใส่ skin ลืมไปผมมีนี่ผมมี reroll ไหมผมต้องเอาเงินก่อน ทำไมเริ่มเล่นใหม่พี่ไม่มีอะไรทำครับ โอเคมี20โลครับอย่าให้ได้โมแค่นั้นเองนะฮะ คือภาวนาอย่าให้ได้โมผมต้องเอาเงินก่อนนะครับทุกคน ว้าวอ่ะค่อนข้างดีผมมันเกมมันอวยผมมาก เราจะเอาฟอร์จูนนะครับ โอเคเอาติ๊กโบนัสไว้ อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับติ๊กฟอร์จูนไว้ ประเด็นคือถ้ามันแตกก็คือจบ โอเค GG ไม่เป็นไรครับสล็อตแรกที่ผมจะใช้คือตัวเงินก่อนเนาะตัวแอคเคอร์แมนดีใช่ไหมพี่ซีมันดีครับแต่ว่าเราต้องเล่น story ให้ถึงก่อน แล้วก็ตัวเงินต่อโอเคสองตัวนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ขอดูวิกิก่อนผมจำไม่ได้ว่าตัวละครที่เราจะ pick เริ่มต้นเนี่ยในรอบแรกของเราเนี่ยมันแพงเกินไปไหมแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแพง เริ่มต้นเซเบอร์เนี่ยน่าจะเริ่มอยู่ที่ 1,600โอเค 1,600เซเบอร์ปกติอะเซเบอร์ปกติอยู่ที่ 1,600เหมือนกันก็จะได้ passive 1ใช่ป่ะก็คือตีผักตีไวโอเคเคลียร์ story ไว ต่อมาโยรุอิจิเนี่ยโยรุอิจินี่ผมกำลังลังเลอยู่เพราะว่า ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งอยู่พอสมควรอันนี้ตีไวทุกการโจมตีครั้งที่3โอเคก็คือ แต่ต้อง evolve ว่ะเพราะว่าเพชรยังไงก็พออะยังไงโยรุอิจิมันก็น่าจะได้อยู่แล้วเอาวันนี้เอาเป็นโยรุอิจิก่อนก็ได้โยรุไม่เอาเซเบอร์ก่อน ต้องเอาเป็นเซเบอร์ก่อนเซเบอร์ก่อน ไม่น่ามี mythic ที่เราต้องการปะ ลูกค้าไม่น่าออกเพราะว่าเวลผมไม่ถึงโอ้ยผมได้ตัวละครนี้มาดีโอ้โหโคตรดีเลย จริงๆคือไม่ต้องสุ่มเซเบอร์ต่อก็ได้นะ ได้บิกลี่นี้มา อันนี้คือ โอเค2 ทุ่มพอดี เมื่อกี้ผมได้เอ้า แล้วเซเบอร์เข้า2โอเคได้อยู่ถ้าสมมติว่าออกซ้ายหรือขวาออกกลางหรือขวานี่ก็เยี่ยมเลย ได้ตัว Meta Rupture ครับก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถตัดเลือดถาวรได้ถ้า Evoke โอเค ไปหาอะไรครับเซเบอร์ครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้ครับ เอา speed run นะฮะ แย่ว่ะ เหมือนจะ GG แล้วเนี่ย เหมือนจะ GG แล้วเนี่ยโอ้แย่ว่ะทุกคนคือ เราได้แค่แลนเซอร์ว่ะ โอเคผมจะขอเอาแลนเซอร์ออกแล้วกัน มีใช้นี่ไหม no โอเค น่าจะต้องใช้แลนเซอร์ในการเล่นก่อนโอเคเดี๋ยวฟิลก่อนเลย ผมจะเอา mythic ที่ผมเคยสุ่มทิ้งไว้ในตอนที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆนะครับเพราะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ละ ใครจะขยายกระเป๋านะครับด้านล่างมันจะมีปุ่มขยายนะครับทุกคนขยายได้นะ โอเคสวย เราจะไม่รีนิสัยนะต่อมา ลูดี้เหรอเอาลูดี้ก็ได้ไงเราก็ต้องเก็บอยู่ดีครับเราสุ่มไปเลย ได้ไหม โอ้ โอเคสวย โอ้แต่น่าเสียดายคือเลเวลผมไม่ถึงทุกคน เดี๋ยว Vanguard จะมีอีเวนท์ที่คูณ2 EXP ด้วยนะครับเราจะได้เวลเยอะขึ้นนะเดี๋ยวเอาตัวกลางก็ได้ครับอันนี้คือผมโชคดีมาก ผมมาเล่นเกมนี้พอดีเลยครับเยี่ยมเลยดู stream นี้ได้เลยน้องคือเดี๋ยวสุ่มตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเริ่มลง story แล้วเราจะต้องเคลียร์ story คาวยะเอาตอนไหนครับมีสิทธิ์ที่จะเร็วๆนี้ครับอัปเดตหน้าอะไรอย่างงี้โอเค ก็ถ้า 1,000 ไลค์ก็จะมีต่อนะครับโอเคสวยเราได้มาแล้ว2ตัว แล้วก็ลูดี้ครับเราลูดี้เลย ลูดี้ไหมได้อาร์คกว่าทุกคนโอ้ก็ถือว่าดีนะเราหลุด rate มาแบบเก็บตัวละครที่เราต้องการได้แล้วโอ้ได้กิวกาเมสด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้กิวกาเมสนะครับทุกคนขออนุญาตนะครับเราจะ ทำการ ตอนนี้คือเราได้ตัวนี้กันแล้ว ตอนนี้เราได้ตัวนี้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้และตัวนี้และ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าจะลบทิ้งไปเมื่อกี้โอเคไม่เป็นไร ไฟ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 โอเค เดี๋ยวผมลืมไง เป้าหมายคือจิโมริครับใช่เป้าหมายสูงสุดของเกมคือผมต้องได้จิโมริโม ในดีนี้แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่แต่คือมันเคลียร์ได้อยู่แล้วอ่ะแต่ว่า EP ต่อไปมันจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองว่ามันจะมี All Star อัปเดตด้วยไงก็อาจจะไม่เล่นต่อเพราะจริงๆอ่ะไอดีที่ end game ผมแล้วอ่ะมันไม่รู้จะต้องทำอะไรแล้วเว้ยมันไม่รู้ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ คือมันแค่ปล่อย AFK เลย ได้รูดี้ไหม โอเคผมได้รูดี้สวย รูดี้ passive เริ่มต้นก็คือใช้ mana ใช่ไหมอันนี้ไว้ฆ่าบอสอ่ะเริ่มแรกเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้คือค่อนข้างถูกแล้วก็วางดีมากส่วนตัวนี้ถามว่ามันได้ไหมมัน ก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้ทำเวลอ่ะน่าเสียดายโอเคผมได้ตัวของอันนี้เป็นที่เรียบร้อย ลูดี้ ลูดี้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  เหลืออาลีบาบานะแต่ว่าเราคงไม่ต้องรีบถอด dot เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้มา reroll ครับ เอาดอกไม้มาแลก reroll ให้หมด นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้อีโวแน่ๆเราแลกไปก่อน โอเคแล้วเราไปรีให้มันได้เงินก่อน แล้วก็ถ้าตัวไหนมันควรจะโมเนี่ยโมที่สุดเนี่ยตอนนี้คือยังรู้สึกว่าไม่ควรจะเอ้ยมีตัวหนึ่งเดี๋ยวมัน ใจผมไม่ดีเลยอะ อย่าเป็น แบบนั้น ไม่ชอบเลยทุกคนจริงๆอะต่อให้เรากดเมื่อไหร่อะยังไงเราก็ต้องมากดอยู่ดีเว้ย ยังไงเราก็ต้องมาเกลืออยู่ดีอะไม่เกลือวันนี้ก็เกลือวันหน้าโอเคสวย ตัวที่ได้ใช้ผมว่าถ้าต้นเกมยาวๆผมว่าน่าจะนี้ได้อยู่ แต่ถ้าโมได้จริงๆอะลูดี้โมแล้วแม่งใช้ยาว ถ้าเป็นไฟตัวนี้ก็แจ๋วอยู่ผมขอเอาสัก โอเคสวย อันนี้เดี๋ยวผมจะ mark เป็นบริดจ์แล้วกันแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะออกลุงอะไร โอเคไม่เป็นไรตีไว้อยู่อ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม story เลย ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมมันโหลดช้าจังอ่ะนี่อะไรอ่ะสังกะสีเหรอ กัวการ์เด้นอัพเปล่าเออว่ะเชี่ยมันวันกัวการ์เด้นเหรอวะ เฮ้ยผมได้ achievement เหรอ ตัวอะไรอ๋อ โอเค5 reroll gambling เลย เอามันต้องมีนิสัยสัก อันนี้ก่อนแล้วกันนะ โป้ง